วัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ Art of Extrovert ใน อี พี นี้เราจะมาพูดเรื่องที่แตกต่างออกไป สำหรับใครที่ติดตามผมมาตลอดจะทราบดีว่าเรื่องที่ผมพูดเรื่องที่ผมกำลังถ่ายทอดให้ทุกคนฟังจะมีลักษณะคล้ายกับบุคคลสามคนต่อไปนี้ หนึ่ง Andrew Tate สอง Luke Belmar และ สาม อีมานกาชีก็ทั้งสามคนนี้นะครับพวกเขาคือคนที่ประสบความสำเร็จทางด้านการเงินและการใช้ชีวิต แล้วก็ในเวอื่นๆอีกมากมายอย่างเช่นการกีฬาธุรกิจ เอ็น เอฟ ที Cryptocurrency แล้วก็การทำธุรกิจเอเจนซี่อีกหลายๆอย่างที่เขาประสบความสำเร็จนั่นแหละพวกเขาคือคนที่เป็นแรงบันดาลใจให้ผมแล้วกันเป็นแรงบันดาลใจให้ผมลุกขึ้นสู้ลุกขึ้นทำเพื่ออะไรสักอย่างได้มีจุดหมายในการใช้ชีวิตอีกครั้งใน อี พี นี้นะครับผมจะมาพูดถึงสิ่งที่คนสามคนนี้มีร่วมกันทั้งสามคนนี้มีอะไรบางอย่างที่เหมือนกันและร่วมกันอยู่ข้อแรกเลย Stress Tolerance พวกเขาสามคนนี้ contribute เรื่องการอดทนต่อความเครียด เขาเชื่อว่าชีวิตที่เคร่งเครียดการทำงานที่เครียดงานที่หนักสภาวะจิตใจที่กำลังตกต่ำคือบททดสอบจากข้างบนที่จะพาเราไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น ในภายภาคหลังหลังจากที่เราผ่านเหตุการณ์ต่อไปนี้ไปเพราะฉะนั้นถ้าใครกำลังเจอเหตุการณ์ที่ไม่ดีอยู่ในชีวิตอยู่ในช่วงตกต่ำของชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินความรักความสัมพันธ์ การเรียน และการใช้ชีวิตในเรื่องอื่นๆผลของมัน จะเป็นวันที่ฟ้าหลังฝนจะเป็นวันที่แสงแดดออกจะเป็นวันที่ฟ้าเปิดกว้าง ให้ทุกคนได้มีทางเดินต่อไป ใครที่กำลังประสบปัญหาอยู่ นะครับผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนได้เดินต่อไปข้อสองพวกเขาเชื่อว่าระบบโรงเรียนคือสแกม เพราะอะไรนะครับ สแกมหรือ Matrix นิยามสั้นๆเขาบอกว่ารัฐแต่ละรัฐต้องการสิ่งเดียวกันก็คือต้องการคนทำงานและเก็บภาษีคนทำงานจะหาได้จากไหนก็คือคนภายในรัฐ priority แรกคือคนภายในรัฐ เพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐสามารถทำได้ก็คือสร้างระบบการศึกษาที่ออกมาตอบแทนและมาทำงานให้กับรัฐ ระบบการศึกษาอาจจะมีทุนให้เรียนอาจจะมีราคาถูกล้วนแล้วเพื่อจูงใจให้คนออกมาทำงานให้รัฐไม่มีอะไรที่เราได้มาฟรีๆ อะไรที่เราได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของคนอื่นนั่นคือสิ่งที่เราต้องไปตอบแทนเขาทีหลัง นะครับไม่มีอะไรได้มาฟรีๆธนาคารกลางมีหน้าที่ปริ้นเงินและทั้งหมดนั่นคือการสถาปนาระบบทาสยุคใหม่ในเมื่อธนาคารกลางปริ้นเงินได้และรัฐบาลสร้างระบบการศึกษาและระบบแรงงาน เพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐได้ก็คือเก็บเกี่ยวผลผลิตและคนอาจจะบอกว่าการเลิกทาสได้เลิกไปแล้วนะครับในประเทศเราแต่ บนโลกนี้มีระบบทาสที่ใหญ่ที่สุดที่โยงใยเป็นเครือข่ายเป็นเมทริกเดียวกันนั่นคือระบบการเงินทุกคนต้องทำงานเพื่อเงินและยิ่งทุกอย่างยิ่งกระตุ้นเรายิ่งจูงใจเราให้ออกไปทำงานเพื่อเงินเพื่อความสำเร็จ เห็นรถเห็นผู้หญิง เห็นอะไรต่างๆเป็นตัวอย่าง ยิ่งทำให้เราอยากทำงานหนัก อยากลงแรงหนักเพื่อผลตอบแทนที่เป็นเงินและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ในขณะเดียวกันที่เราได้เงินเดือนเยอะขึ้น ได้รายได้เพิ่มขึ้น รัฐก็ยิ่งขูดภาษีเราเยอะขึ้นเช่นกัน เห็นไหมรัฐได้ทั้งขึ้นทั้งล่อง ทั้งการได้แรงงานมาใช้ และเก็บภาษีเพื่อหมุนเวียนในรัฐได้ ต่อไปสิ่งที่ สาม คนเหล่านี้นะครับมีแนวคิดที่คล้ายกันก็คือ สาม เป้าหมายหลักของชีวิต หนึ่ง Financial Freedom สอง Location Freedom และ สาม Time Freedom คืออิสรภาพต่อเรื่องการเงิน สถานที่และเวลา มีเงินเท่าไหร่ก็ได้ ใช้ยังไงก็ได้ อยู่ที่ไหนก็ได้บนโลกนี้ และทำอะไรก็ได้ตามที่ตัวเองต้องการจะทำ สี่ สิ่งที่ สาม คนนี้มีร่วมกันคือความสามารถในการใช้คำพูดและการสื่อสาร สาม คนนี้ถ้าคุณเปิดดูใน YouTube คุณจะพบว่าเขาเป็นคนที่ใช้คำพูดที่เก่งมาก เป็นคนที่สามารถพูดจูงใจคนได้แต่ละสไตล์ที่แตกต่างกันออกไป สาม คนนี้อาจจะมี character ที่แตกต่างกัน วิธีการพูดวิธีการจูงใจที่แตกต่างกัน แต่ล้วนแล้วแต่ละคนมีความสามารถในการจูงใจคนก็คือความสามารถในการสื่อสารหรือ communication ข้อ ห้า ทั้ง สาม คนนี้มีพื้นฐานครอบครัวที่ค่อนข้างลำบากนะครับ อีมานกาซีดากิสถานอยู่ในประเทศรัสเซียนะเป็นลูกแม่เลี้ยงเดี่ยว อพยพมาอยู่ที่ลอนดอนประเทศอังกฤษ แอนดรูเทสก็เป็นเด็กที่เกิดมาในครอบครัวที่ยากจนนะครับ ก็พ่อของเขาเสียชีวิตก่อน และตอนหลังก็อยู่กับแม่เพียง สาม คนพี่น้องคือแอนดรูเทส ทิสตองเทส แล้วก็คุณแม่ของเขา แล้วก็ลุคเบลมาเป็นคนอาร์เจนตินาที่เดินทางอพยพมาสู่สหรัฐอเมริกาด้วยกระเป๋า หนึ่ง ใบและเงิน หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ ทุกคนต่างมีพื้นฐานครอบครัวที่ยากลำบากนะครับ ทุกคนเริ่มต้นจากศูนย์ ข้อที่ หก สิ่งที่คนเหล่านี้มีเหมือนกันคือ ตอนนี้พวกเขาโคตรรวย ต่างคนตอนนี้ต่างเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเอง โดยเฉพาะในแพลตฟอร์มออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง digital product คอร์สออนไลน์ แล้วก็มีฐานแฟนคลับใน YouTube มากมายมหาศาล ข้อที่ เจ็ด พวกเขาเชื่อเรื่อง Men Work Ethic คือระบบความคิดการทำงานที่เป็น masculine และก็ความเป็นผู้ชาย เขาเชื่อว่าแรงผลักดันของการเป็นผู้ชายสามารถทำให้ผู้ชายอย่างเราประสบความสำเร็จได้ เชื่อเรื่องความล้มเหลว เป็นแค่ส่วนหนึ่งของการพิสูจน์เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ การล้มเหลวไม่มีอยู่จริง สุดท้ายแล้วคนที่ทำงานหนักมากพอและอุทิศตน อุทิศชีวิต เพื่อสิ่งที่มีคุณค่ามากพอ เขาจะได้รับสิ่งตอบแทนที่คุ้มค่าในภายหลัง ข้อที่ แปด คนเหล่านี้มีสิ่งที่เรียกว่า connection เขามีการติดต่อมีเพื่อนในวงที่แต่ละคนเป็นเศรษฐี มีความร่ำรวย มีอำนาจอยู่ทั่วโลก พวกเขาสามารถเดินทางไปไหนมาไหนก็ได้ โดยมีคนต้อนรับ มีคนดูแล ในยามที่เขาตกชะตากรรมลำบากนะครับ มีคนทุกคนพร้อมจะยื่นมือเข้ามาช่วยเขา เพราะทุกคนเชื่อในศักยภาพของกันและกัน แอนดรูเทสเคยกล่าวไว้ว่าถ้าหากเขาติดคุกและโดนยึดทรัพย์ทั้งหมดเขาสามารถหาคืนมาได้ครึ่งหนึ่งภายในเวลาหนึ่งสัปดาห์จาก connection ที่เขามี ลุคเบลมาก็เดินทางไปทั่วโลก พวกเขามี connection ทั่วโลก ลุคเบลมาจะขึ้นชื่อเรื่องในวงการของคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ในวงการของอีคอมเมิร์ซนะครับ เขารู้จักเศรษฐีมากมายหลายคนไม่ว่าจะเป็นในสิงคโปร์ฮ่องกงแล้วก็ในไทย ลืมบอกไปลุคเบลมามีพูลวิลล่าอยู่ในไทยด้วยนะ อยู่ในภูเก็ต ข้อที่ เก้า พวกเขาเชื่อเรื่องว่าโลกนี้คือระบบ matrix ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหน อยู่รัฐบาลแห่งไหน การปกครองแบบไหน ทุกคนล้วนแล้วอยู่ในระบบ matrix อย่างที่ผมบอกในตอนแรกคือ ในเรื่องรัฐ การปกครองของรัฐ การจ้างงาน การผลิต ระบบการศึกษา และระบบธนาคารกลางของแต่ละรัฐล้วนแล้วเป็นระบบ matrix ทั้งสิ้น ทุกคนไม่ต้องการให้คุณรวย ไม่ต้องการให้คุณคิดเองได้ ไม่ต้องการให้คุณเติบโตได้ด้วยตัวเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่คนทุกคนมีความคิดเป็นของตัวเอง เขาจะก้าวไปสู่อิสรภาพทางด้านการเงิน อิสรภาพทางด้านที่อยู่ และอิสรภาพทางด้านเวลา ในเมื่อคนไม่อยากทำงานให้รัฐ รัฐก็มีปลายทางก็คือความล้มเหลว ซึ่งความล้มเหลวของรัฐจะเกิดขึ้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นการคิดนอกกรอบ เป็นผลประโยชน์ที่ได้แก่ตัวบุคคลและรัฐไม่ได้ผลประโยชน์ อันนั้นจะเป็นปัญหาต่อรัฐทั้งสิ้น เขาเชื่อเรื่องแนวคิดเรื่อง escape the matrix หนึ่ง get rich คือคุณต้องมีตังค์ คุณต้องรวย ข้อที่สอง คุณต้องสร้างในสิ่งที่เรียกว่า ecosystem ของตัวเอง คือระบบหมุนเวียนเงินของตัวเอง มีการจ้างงานตัวเอง มีลูกจ้างของตัวเอง เป็น entrepreneur ของตัวเอง สามารถเดินทางไปที่ไหนก็ได้ ในเมื่อคุณมีระบบการจ้างงานตัวเอง นั่นจะทำให้เมื่อคุณโดนแบนจากรัฐ หรือถูกประกาศจับจากรัฐ คุณจะสามารถเปลี่ยน location ไปอยู่ที่ไหนก็ได้ เขาสามคนนี้บอกเหมือนกันว่า อย่าเชื่อโฆษณาชวนเชื่อ หรือดูข่าวในช่องฟรีทีวีของรัฐ ทุกสิ่งแล้วนะครับล้วนแล้วแต่นำทางมาสู่การล้างสมองและ woke propaganda แนวคิดของเรื่อง woke ถูกเติมแต่งเข้าไปในรัฐหลายๆรัฐนะครับ ตอนนี้ทั่วประเทศทั่วโลก พวกเขาเหล่านี้เชื่อว่าการทำตามในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำจะเหมือนกับการเดินตามฝูงแกะ ที่มีปลายทางคือการล่วงหล่นสู่หน้าผา เป็นการตายหมู่ และลองคิดตามในสิ่งต่อไปนี้ดูนะครับ ไม่นานมานี้ผมทันเห็นข่าวนะ ในช่วงไม่กี่สิบปีก่อนที่ผ่านมา ผมทันเห็นข่าวที่เขาบอกว่า อีกไม่นานประชากรจะล้นโลก เนื่องจากอัตราอัตราการเกิดของประชากรในแต่ละประเทศเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจ ทุกคนให้เตรียมการไว้เรื่องที่อยู่ อาหาร ระบบการจ้างงาน ระบบเศรษฐกิจ ระบบการศึกษา ตอนนั้นข่าวหนาหูมากเลยเรื่องประชากรจะล้นโลก แต่ไม่นานมานี้นะครับ โลกเริ่มมีสภาวะแปลกๆเกิดขึ้นอย่างน่าตกใจ เริ่มมีไฟสงคราม เริ่มมีพิษเศรษฐกิจ เริ่มมีโรคระบาด เริ่มมีแนวคิด ของ woke propaganda เริ่มมีแนวคิดที่ว่าคนไม่อยากมีลูก คนไม่อยากมีทายาท คนไม่อยากมีชีวิต ประเด็นคือเราอยู่ในยุคที่อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ที่สุด ในโลกตั้งแต่ประวัติศาสตร์มนุษย์เคยมีมา ยุคที่เรื่องผิดแปลก กลายเป็นเรื่องที่ถูกต้องในปัจจุบัน มนุษย์มีอาการป่วยทางจิตเวชเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจจำนวนสเปิร์มเขาของมนุษย์เพศชายในปัจจุบันลดลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากยุคของปู่ของเขา อัตราการหย่าร้างเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในสหรัฐอเมริกา สิ่งที่เราพบเห็นคือ มนุษย์เราปัจจุบันวิ่งไล่ตามความสุขชั่วคราวไปวันๆ ไม่มีใครต้องการจะมีความรับผิดชอบ ปรัชญาและคำคมต่างๆที่เกิดขึ้นในยุคนี้ล้วนแล้วบั่นทอนศาสนา บั่นทอนความเป็นตัวบุคคล หลายคนคิดว่าการมีทายาท การมีลูก กลายเป็นภาระ เอาไปบ่นกันต่อในโซเชียลมีเดีย ส่งต่อความตื่นตระหนกตกใจและความกลัวในเรื่องภาระตรงนี้ ทำให้กระจายความคิด กันไปทั่วบ้านทั่วเมืองจนคนไม่อยากมีลูก และการที่ใครสักคนลุกขึ้นมายืนหยัดในความเป็นชาย หรือลุกขึ้นมายืนหยัดในการเป็นผู้หญิงในยุคคลาสสิก ในยุคโบราณที่เลี้ยงดูลูก หรือการเป็นแม่ที่ดี กลับถูกสังคมส่วนใหญ่ต่อต้าน ว่าโลกนี้เป็นยุคไหนสมัยไหนแล้ว ทุกวันนี้เรื่องพวกนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร คุณลองไปคิดดูให้ดี ผู้ชายในสหรัฐอเมริกาและในยุโรปหลายๆประเทศ อพยพมาอยู่ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างเช่นไทยและฟิลิปปินส์อย่างถาวร ย้ายชีวิตย้ายสำมะโนครัวมามีชีวิตที่นี่ใหม่มาหาเมียใหม่ที่นี่เหตุผลเป็นเพราะอะไร ผู้หญิงหลายคนเริ่มมีค่านิยมสำส่อน ถูกยกย่องจากคนทั่วๆไปว่าเป็นตัวแม่ตัวมัม ถูกเป็นตัวอย่างให้เด็กดู ในการเจริญเติบโตเป็นตัวอย่างเป็นไอดอลของเด็กผู้หญิง ศาสนาหลักๆบนโลกนี้กำลังถูกบ่อนทำลาย เกิดอะไรขึ้นกับโลกเรา หรือมันจะเป็นช่วงเวลาจริงๆหรือมันจะถึงเวลาแล้วที่ถึงเฟสในการลดจำนวนประชากรบนโลก ตระกูลที่ยิ่งใหญ่หลายๆตระกูลบนโลกนี้กำลังล่มสลาย เพราะว่าขาดทายาทที่จะสืบต่อตระกูล ทว่าเรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเองหรือเปล่า ผมว่าไม่น่าใช่ พวกเขาไม่เชื่อแบบนั้น รวมถึงตัวผมเองก็ไม่เชื่อแบบนั้น พวกเราเชื่อว่าทั้งหมดนี้ต้องมีคนคิด ต้องมีคนบงการอยู่ข้างบน คนที่มีเงินมหาศาล คนที่กำลังควบคุมระบบต่างๆบนโลกใบนี้ และมีใครหลายๆคนที่ไม่ยอมให้เรื่องเหล่านี้เกิดในครอบครัวของเขา ในตระกูลของเขา เขาหลายคนกำลังลุกขึ้นต่อสู้ และผมอยากให้คุณตั้งคำถามดูดีๆ ว่าทุกวันนี้ คุณกำลังตามสื่อช่องไหน สื่อในรัฐคุณกำลังประโคมเรื่องอะไร คนส่วนใหญ่กำลังหันเหความสนใจ ไปดูเรื่องอะไร สิ่งนั้นส่งผลอะไรต่อชีวิตคุณ ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นหรือเปล่า หรือทำให้ชีวิตคุณแย่ลง ก็อยากให้ทุกคนนะครับลองตั้งคำถามกับตัวเองดูว่าคุณอยากเป็นคนแบบไหน คุณเชื่อสื่อที่มีในปัจจุบันหรือเปล่า หรือคุณเชื่อพวกเขาที่ออกมาพูด ทั้งหมดอยู่ที่คุณเอง แล้วคุณล่ะ คุณเชื่อแบบไหน จบแล้วนะครับสำหรับรายการ Art of Extrovert และเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ